ครับสำหรับวันนี้ก็ มาตั้งตู้ เลี้ยงกุ้งเครฟิชนะครับฉบับง่ายๆนะครับ โดยตู้ของเราก็ไม่มีอะไรมากครับเนี่ยของเราก็จะใช้เป็นตู้ 24 นิ้วนะครับ อุปกรณ์ของเรานะครับก็จะมี หินรองพื้นนะครับ แล้วก็จะมีปั้มน้ำขนาดเล็ก1ตัวนะครับ โดยตู้ของเราก็ใช้ระบบกรองบนนะครับ ขึ้นมานะครับในกรองเราก็จะมี ชั้นใยหยาบนะครับ ใยละเอียดนะครับ แล้วก็เซรามิกนะครับ แล้วก็มีประมาณนี้ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับระบบไฟก็ปิดโคมไฟเก่าครับ ติดไม่เต็มครับมีแค่ครึ่งเดียวครับ หลอดออกแค่นี้ครับของเก่าหมดเลยครับ แล้วก็ที่เสริมเข้ามานะครับนี่ก็จะเป็นระบบ คูลิ่งครับ แต่ตอนนี้อากาศเย็นนะครับไม่ได้เปิดครับ ก็เอามาทดลองครับว่ามันจะช่วยลดอุณหภูมิน้ำ เวลา อุณหภูมิมันร้อนได้หรือเปล่านะครับ ครับสำหรับตัวนี้ก็ ว่าจะหัดเลี้ยงก้ามแดงครับ จากที่ศึกษามาครับเขาบอกว่าก้ามแดงเป็นกุ้งที่เลี้ยงง่ายที่สุดครับตอนนี้ก็เพิ่งรันระบบน้ำไปครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน สำหรับการหัดเลี้ยงกุ้งเครฟิชหรือกุ้งก้ามแดงครับ